สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้กำลังสิกินส้มป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ออนกำลังก้อยแจ่วป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
แจ่วปลาแดก อ่ะ ตองพร้อมบ่
เออ มีหนอน
มีหนอน
มีหนอนเพิ่นว่า ติดตองป้าลุง น้องมอสเอามาแล้วเหรอป้าลุง ฮะ
ไปกินบ่หนอน
โอ้ย น้องเยี่ยมมาก น้องมอสเอาบักขามมาป้าลุง มีแต่หมากตึงๆ ป้าลุง หักเบือกสุดนะ
ตอนก็เอ้ย ปลาแดกกระปุกแดงนะ ปลาแดกอันกระปู
ปลาแดกกระปูนี่ใส่
กระปุกแดงนั่น ผ้าแดงแดงน่ะ
เออ กันนั่นแหละ เออ บ่พุ่นเนาะ
มาเลย หนึ่งแม่ได้กระปูนี่ มีกระปูดิบจ้ะ
ให้น้องมอสไปหยำกระปูโปะโคไปเลย
แซ่บอยู่ได้
แซ่บได้ว่ะซะ
เออ โอ้ย กระปุก
น้องมอสน่ะสิก้อยเองเนาะป้าลุง น้องมอสสิก้อยรสดี
คือบ่ว่าอุตส่าห์
บ่ละลายน้องมอสดิ
แจ่วปลาแดกก็ได้ อีช่างก็ได้ป้าลุงเอ้ย
เพราะเอาไปโผล่แต่น้องมอสดิ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินนำกันเด้อป้าลุง แซ่บๆ ตอนนี้กำลังกินป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
โอ้ย แซ่บป้าลุงเอ้ย แซ่บจังนอนมาซาน
ของอ้อย ของอ้อยเฮ้ย โอ้ย นอนคือแท้
เด้อป้าลุง กินส้มกัน
สบายดีพี่น้อง
อยากนอน
อยากนอนก็นอนเนี่ยนะ เออ กินโรตีก็กิน
โอ้ย หากินเลยอีห่า
เออ เลยอีห่า
บ่น่าจะกินรสดี
กินรสอีห่า
แซ่บบ่ดีฮะ โอ้ย ก็กินเอา บ่ได้กินผู้เดียวอยู่แล้ว ออก กินเนาะ
เออ
ยอมกินน้ำแม่เนาะ แซ่บๆ ป้าลุงเอ้ย
อีห่างใส่น้ำเนยไอ้เส้นตกในอีห่าง เออ เอาออก
ยับไปแซ่บ ยับไปเยี่ยม
อีห่าง
สบายดีป้าลุง
เปิดอีห่าง
ย่างคอย
อีห่างคอย นี่นี่นี่กินในมันอะไรมัน
โอ้ย มากินเลย
แซ่บเด้อ
แซ่บบ่ได้
ข่อยกินข่อยยังแซ่บแน่
หยุดหยุดหน่อย บ่ค่อย
เรื่องอะไรแจ่ว
ยังขู่ข่อย
จักแล้วข่อยก็บ่ฮู้เนาะ ข่อยก็อยู่ตัวข่อย
น้องเยี่ยมมื้อนี้จักเป็นหยังปะลุง เงาเงาหงอย
อยู่นอน เมื่อยตอบคอมเมนต์นางว่ะ
อยู่นอนบ่
FC ดาวนะดราม่าอันหลายพวก เมื่อคืนนอนเด้อ เดี๋ยวทุ่ม 4 ทุ่มยังไงนอนเมื่อคืนโอ้
กูนอนกับมึง ไปนอนก่อนกัน
มิ้นเด้ มิ้นขมเด้
มีโฉม
มิ้นปลาแหลบเด้
กินเยี่ยมผัดยาคาคอ
ค้างฟ้าคอ
น้องบี้เห็ดเสร็จเจ้าน้องบี้แบบมิ้นสมเนี่ยแบบมิ้นปลาแดกคือยังไงอยู่
ยังกินถุงเลย
เนาะเนาะ
ฮะ
เจ็บแล้วเฮา
เขียนนะ เขียนตะเพื่อนเด้
สมาบักคามมันเหยียบเลย
ยังอยากกินหอดบ่หมิดบ่จักว่า
โอ้บริคิดนอดไปแหละแต่เขายังบริคิดนอดเลยนะ
เอา
แม่นใช่ป่ะ
โอ้ยยังคาคอหอยโอ้ยยังเคยโดนมาข้ามคาโท
พี่น้องเอ้ย แม่น้องมอสว่าพิษจ้ะ
ยังคาโท เนี่ยเดี๋ยว
เอียงค่ะคอ
ยังคาคอเจ้า เปลี่ยนซับเอื้อยซะเด้อ
ซุ่มข้าวโพดนี่ซุ่มอยู่นี่เนาะ
ครับพวกเฮา
บ่แม่นได้
บ่สมได้
พวกไผ
เอาอีกกกตัวโห
มันอยากผ่านด้วยอยากสมมาได้
กกสลัมทองบ่
ดู เอาทำ
มันผ่านได้มันเนาะ
พอน้อยมากี่ซี่เลยคำบ่ได้มา
อาชีพพี่น้องเอ้ย
บืนมือคนกับบ้านลุงเอ้ย
โอ้ย
เอาไปอุ้ย
หัวเห็ดแล้ว
ฮะ
เห็ดหัวให้เฮาเลยก่อน
พี่ด้วยนะฮะ เฮ็ดติซะ ถามให้
พอจะมาจังซี่ใช่บ่
เห็ดหัวเห็ดเงาอย่างเห็ดหัวเห็ดเงาห้าว
เอาบ่เข้านะพี่ที่กุดละ
พ่อให้ฮัก
มันมีเงินดอกเลยน้ำมันหนักขันเที่ยวตื่นมันน่ะใครแน่นอนโลด
มาเขานอนแล้วก็กินข้าว
แล้ว
เราออกมา
ต่อมา
บ่
น้ำตัวบักหนา
กับปู
ผมแม่ยังมาไปจากเขาบ้านนะพี่น้องเอ้ย ตื่นกันแต่ เมื่อซื้อกูตี 4เลยก็เปิดเพลง จักเพลงยัง
แม่เออสั้นน่ะแม่น้อยว่าเฮ็ดอยู่หน้าเป็นปีไปลงเอ้ย
อยู่หน้าเป็นปีก็
เอ้า
เฮิงอยู่
ไงมันใน
ก็เฮิงบ่ได้ก็สิได้เขา
บ่แม่น้องว่าอยากอยู่หน้าเป็นปีน้องว่าก็จัดให้ลุงเอ้ย
ตอนนี้
แม่น้องว่าอยากอยู่หน้าเป็นปีน้องว่าก็จะไปซื้อน้ำมาให้
สุดาเซล
เดี๋ยวเชี่ยวมาให้ ปีหน้ายังเขาไม่น้องมัดว่ะ ปีนี้ยังไม่อยากเขา
เขาอยู่ ทั่วแล้วสกอนพี่น้อง
ถ้าเราเขาบ้านเบิดเลยน้องมันยังอยู่หน้าอยู่
ได้มั่งเลย
ให้เขาบ้านเบิร์ดที่ใครจะใส่เขา
กินเลย
มาเทิงกับท่านเขาสักคน เกี่ยวเขามาแล้วสัก
กินในแม่กระปูนี่มอส
เยี่ยมมาก มีเผาเอ้ยเยี่ยมมากมะขามมันหมักปู
เจ๊ออกให้ มา
มาไหม
เด็กแก่เกลืออีกแล้ว
ชุ่มสุ่ม
มันใช่จะกินสุกบ่
แล้วกินเจียวกับมะขาม
กินมะขามกับแจ่ว
ว่าหอนขนาดนั้น
เอาแค่
อ้าโทษน้องบีเอาเทว่าจ้ะ มาเบิ่งเบิ่งน้องบีจนเหือออกบ่เลยนะ
หัว
เหือออก
เจ้าก็ฮู้จักว่าเอ้าบ่
สบายดีป้าลุงเหรอเต้น้องบีกะเดี๋ยวไว้ผักซ่องเลยไว้ มา
เอาสองเด้อ
ผักซ่องไผ่เกาะ พ่อบ่ขึ้นเลย ผักซ่องไผ่
ฝากติดตามช่องเยี่ยมในเด้อปะลูกก่อนเลย
เสร็จ
เอาไว้
ช่องไอ้มอส
ไว้
<laughs>
ผักซ่องไผ่
เอาสองมาดู
บอกเรื่องบอกป้าลูกนะคะ
เสียบ่ว่าบ่รู้ไง คืออ้าวแท้เพิ่นว่าอีได้เพิ่นว่าคืออ้าวแท้
เอาแค่
โอ้ยเอาแท้
ฝากช่องดูฮะ ฝากช่องดู
ซื้อยางให้น้องอีก
ย่างเลย ย่างเลย
ยางไหนยางพารา ยาผมเห็นยางให้ยา เอา
ผาด
เอา
เฮ็ด
เพชร
สดบ่เผ็ดมันจะเฮ็ดมันจะเข้าตาเจ้า มันจะเข้าตามันจะเข้าตา
เขาคาม
ฝากช่องดู
กินมะขาม
ฝากช่องดู
ผักซอกไหม อ้า ตะ
เก่งขนาดเรื่องไอ้แสบไหม
มาเด้อมาเด้อกินส้มมะขามเด้อ
อ๋อ ผัด อันนั้นมันออกส้มสุก
ครับตัน
เลอะ
พวกน้อง
มีดบาดมือ เป่าให้มดนี่
ปองปองให้เนี่ย
นี่คือไอ้มดมึง
น้องไก่
ใช้แสบมากินสุ่มเด้อถ้ากินสุ่มเก่งที่ว่าอันนั้นได้เขาว่า
น้องไก่กิน
สิ้น
แมว แมวตะลุ
ยันแมวนะยันแมวนะกินสุ่มไม่รักกับยันแมวนะ
ใหญ่ไหม
เป็นงอนมอนลงมีดผสม เกาห้องน้ำก็พันแล้ว
ของหน้ากับพระทันแหละแม่น้องมอดว่ะ
ของน้ำแข่งกับไก่นี่วะ
ก่อนยังอยู่ให้น้องบีกินสุ่มวัวได้น้องบี มึงได้บางหันเนาะ
บ่แม่นน้องบี้เด้ที่เจ้าสิ
ดักนอน
ไปไกลๆวะ
ไปนั่งอยู่ใช้แป้นบ่แล้วสิได้กะ
นอนเด้ น้องกาเอ้ย
จุดโคโลอยู่
แล้วก็นี่แม่
ของเขาบ่มาเฮ็ดให้เนาะ
ต้องใช้สั่งก็ตายเลยเลย
ผมมาฉันบ่
โทรไปกับบ่หับบ่หับแต่
ดอกเงินเด้ ดอกเอ้ย
นอนเด็ดเจ้าค่ะเอ้ย
ตกก็อยากนอนบ่ เต็งก็บ่อยากนอนได้เต็ง
ลงลงอย่างนี้นะ ลงอย่างนี้นะจ้ะ ลง
เข้มๆเนาะ
ลงลงละ
กู
มันจะเหี่ยนะมันเหี่ยนะฮะ
กูยัง
ลงลงให้อายกินน้ำนี่ เบิ่งเบิ่งจะตักให้อายนะเบิ่งเป็นขูด
ไม่ใช่
เออไอ้หาย แพงอายอยู่จ้ะ แพงบ่ สร้างเอื้ออยู่ แพงเอื้ออยู่บ่
มันนั่น
ไม่มันนะ
มันนั่น คำ
ข้างยัง
เพชร
เผ็ดมันใส่แสบก็ดอก ซื่อ
อิ่มลุง
ๆ คืออิ่มไว้ตายแท้เอาอยากสมให้ไป
บ่อยากปานใด
มาแม่
ฮอดนี่น้องมอสนี่ขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสหน่อยเด้อป้าลุง
ช่องน้องออนนำเด้อป้าลุง
ช่องน้องออนป้าลุง ถ้าว่ากันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี